ในการล้างเห็นไหมข้างบนนี่เหลือเพียบเลยเพราะคิ้วเก่าคาดมานี่เลยนะคะ ทีต้องล้างวันนั้นขึ้นโครงแล้วทีต้องล้างส่วนเกินละ คิ้วมีปัญหา เป็นคีลอยด์เนี่ยไปเย็บมาเป็นแผลเป็นอยู่นะคะเป็นแผลเป็นแล้วนะคะเป็นคีลอยด์อยู่แล้ว จะล้างเราจะเอาสีออกการจะเอาสีออกจะต้องนะคะ สักคิ้วเก่านะคะ ไปแล้วนะคะหลาย นานเอาง่ายๆนานอ่ะ ให้เกิน5 วันขึ้นไปจะดีที่สุดถึงจะมาล้างได้นะคะ ดูสีมันเยอะๆหน่อย เปิดแผลเปิดเข็มนิดเดียวนะคะ แค่เข็มโผล่นะ พื้นที่เยอะก็ใช้7 แบน5 แบนได้เลย ตั้งเข็มให้ตรงๆเข็มให้ตรงๆนะคะ ลูกค้าเป็นคีลอยด์เป็นแผลเป็นอยู่แล้วพอไปโดนมาเยอะ เบาถ้าแรงไปก็เบาลง ล้างคิ้วไม่ต้องแรง <coughs> ไม่ต้องใช้เข็มแรง ใช้ความเบาเบาๆหน่อยนะคะล้างคิ้ว แรกๆเช็ดออกก่อนก็ได้ค่ะ เราจะหา curve ที่ชัดเจน เอาน้ำขึ้นมา เอาน้ำยาขึ้นมาให้พอประมาณนะคะเอียงเห็นไหมพอใกล้ๆรอยใหม่ให้เราเอียงเอียง การใช้น้ำยาคือการเปิดแผลอยู่แล้วค่ะ เช็ดดูอ่ะ ปุ๊บค่อยๆอย่าดูดมาเยอะดูดมานิดนึง อย่าค่อยๆเลาะไป อย่าให้เข้าไปตรงรอยที่สักนะคะ มือตรงนิ่งพอสมควรเอาตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้ก่อนค่อยๆไล่ไปค่ะ นี่เขาเรียกว่าการเปิดแผลเบาๆค่ะ แล้วก็ล้างให้ใช้เข็มเครื่องเบาๆนะคะไม่ต้องเปิดเครื่องแรงนะคะล้างคิ้วอย่าเปิดเครื่องแรงนะขยี้ขยี้เบาๆอย่าเปิดเครื่องแรงนะคะ ประมาณนี้ ตั้งเข็มเอียงถ้าว่าพื้นที่มันแคบตั้งเข็มเอียงถ้าพื้นที่มันกว้างก็เข็มนี้เลยก็ได้ค่ะ นี่คือพื้นที่มันกว้างเราก็อย่างนี้ได้เลย ได้แล้วแล้วเราก็หมักไว้ค่ะ จะเขียวๆขึ้นมาเลยเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดเลย ข้าไปโดนมาสารพัดแล้วเห็นไหมคะ เห็นมันค่อยๆเขียวขึ้นเขียวขึ้นเขียวขึ้นเห็นไหมคะ โอเคค่ะ